ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ สิบหก เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ด เย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงตุ๊ตโต้อ้างผีจ้องจะดึง โปรบอชกามิดฟิลด์นาโปลีนะเมื่องานนี้ตุ๊ตโต้แมคคาโจนะครับสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้น แสดงความสนใจในการที่จะคว้าตัวสตานิสลาฟโรบอชกามิดฟิลด์ของนาโปลีไปร่วมทีม โดยปีศาจแดงตกเป็นข่าวว่าต้องการจะเสริมมิดฟิลด์ให้กับทางด้านของโรเบนอาโมริมที่เล่นในระบบ สาม สี่ สาม ขณะที่คริสเตียนเอริกเซนเตรียมที่จะย้ายทีมหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วนกาเซมิโร่แม้ว่าช่วงหลังจะโชว์ฟอร์มดีเยี่ยมนะฮะแต่ด้วยที่อายุมากแล้วก็เลยกลายเป็นแบบนี้ซึ่งในรายของคอบบี้เบโนก็ตกเป็นข่าวในการย้ายทีมอย่างหนักทั้งเรื่องของการต่อสัญญาที่เรียกร้องค่าเหนื่อยก้อนโตถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จากปัจจุบันที่รับอยู่ประมาณราว สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นและก็เรื่องของการขายที่สโมสรจะได้เงินเต็มจำนวนจากการยืมเป็นเด็กไออะคาเดมี่ในครั้งนี้ โดยจากการรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้น แสดงความสนใจกองกลางจากนาโปลีที่เป็นการสำคัญในชุดทีมคว้าตัวสกูเดโตเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันมีสัญญาเหลือกับสโมสรอีก สอง ปี และก็ถูกวางค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์และก็ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามคาดการณ์กันว่าเป็นเรื่องยากที่แมนยูเองนั้นจะยอมจ่ายเงินมากกว่า สามสิบ ล้านปอนด์กับผู้เล่นที่อายุ สามสิบ ปีแล้วซึ่งขัดกับนโยบายในการเสริมทีมของ อีนีออส เป็นแต่ว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่างานนี้จะเป็นเช่นไรก็ถือว่าตุ๊ตโต้นั้นอ้างผีจ้องจะดึงโรบอชกามิดฟิลด์นาโปลีนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงน้าหมีชี้กดดันเกินไปเคลเลเฮอร์เฝ้าเสาให้กับพนักของผีในครั้งนี้นั่นเองนะโดยที่เชอริงแฮมอดีตกองหน้าคนดังชี้เลยนะว่าเป็นการกดดันจนเกินไปนะฮะหากทางด้านของฝั่งเควินเคเลเฮอร์จะย้ายลิเวอร์พูลมาเฝ้าเสาให้กับแมนยูในครั้งนี้โดยตะวันหงแดงลิเวอร์พูลถูกคาดหมายนะว่าจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังการมาของจอร์จี้บาบาดาวิชรีที่จะย้ายมาจากทางด้านของฝั่งบาเลนเซียซึ่งปกติเขาก็เป็นตัวสำรองต่อจากทางด้านของอาริซงเบเกอร์ในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่แล้วโดยหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกถูกโยงนะว่าสนใจมือกาวในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้รวมถึงปีศาจแดงที่ถูกโยงเช่นเดียวกันแต่ว่าทางด้านของเชอริงแฮมเองมองว่ามันจะส่งผลเสียทั้งกับนักเตะและก็สโมสรในครั้งนี้ โดยเควินเคเรเฮอร์ไปที่แมนยูผมไม่คิดนะว่ามันจะดีทั้งกับตัวนักเตะหรือว่าสโมสรเชอริงแฮมได้กล่าวผ่านทางด้านของคาสิโนทอล์กนะฮะและมันจะสร้างความกดดันนี้ให้กับเขาอย่างมหาศาลในครั้งนี้วิธีเดียวที่มันจะประสบความสำเร็จก็คือบริเวณอาโมริมรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเขาแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันจะสร้างความกดดันให้กับเขาในครั้งนี้มากจนเกินไปนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชไมเคิลป้องโอนาน่าไม่ควรที่จะรับบาปคนเดียวในครั้งนี้เพราะนะเมื่องานนี้ปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของฝั่งแมนยูชี้ว่าองเดรโอนาน่าไม่ควรจะถูกระบุว่าเป็นคนผิดนะฮะจากผลงานอันน่าผิดหวังของสโมสรโดยมือกาวทีมชาติแคเมรูนเองโดนวิจารณ์เรื่องของผลงานอย่างหนักนับตั้งแต่ที่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอยู่เสมอจนเริ่มจะมีข่าวเรื่องการเปลี่ยนผู้รักษาประตูเกิดขึ้นในช่วงเสมอนี้ โดยเมื่อถามผลงานอันย่ำแย่ของโอนาน่าทางชไมเคิลก็กล่าวบอกว่าลองดูว่าแมนยูอยู่ตำแหน่งไหนในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนักเตะแต่ละคน ไม่มีช่วงเวลาที่ดีมากมายนักผมเองก็พยายามจะอธิบายเรื่องนี้ให้กับคนอื่นฟังแล้วว่าทำไมการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นและสโมสรอื่นนั้นถึงแตกต่างกันในครั้งนี้นะผมเอาเรื่องนี้ให้กับภรรยาดูด้วยเมื่อวันก่อนเรามีหนังสือพิมพ์ในเดนมาร์กที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกีฬาแต่พวกเขายังคงลังเลผลงานของแมนยูซึ่งก็ไม่ใช่แค่บรรทัดเล็กๆในครั้งนี้แต่เป็นบทความเลยก็ว่าได้ถ้าคุณเป็นสโมสรอื่นหรือว่าทีมส่วนใหญ่คุณจะไม่ได้เห็นมันอย่างแน่นอนและคุณจะไม่ได้เห็นหนังสือพิมพ์นอกกระแสที่ไม่เกี่ยวกับการกีฬารายงานเกมของคุณและนั่นคือจุดที่มีความกดดันเกิดขึ้นในครั้งนี้โดยทุกสิ่งที่คุณทำในฟุตบอลจะถูกรายงานไปทั่วทั้งโลกใบนี้ยกตัวอย่างในฐานะผู้เป็นผู้รักษาประตูถ้าคุณเล่นพลาดทุกคนในโลกก็จะพูดถึงความผิดพลาดนั้นหากคุณเล่นพลาดกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกพวกเขาอาจจะได้ลงหนังสือพิมพ์ในวันถัดไปแต่คุณจะไม่พูดถึงมันในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปหรอกนะนั่นคือจุดที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของผู้เล่นแมนยูเกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากมันยากสำหรับทั้งนั้นทุกคนเลยนะ ดังนั้นการชี้นิ้วไปที่ใครสักคนหนึ่งนะฮะผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องในครั้งนี้มากมายสักเท่าไหร่นักเป็นแต่ว่างานนี้โอนาน่าเองนะฮะก็ผลงานถ้าเทียบกันจริงๆแล้วไม่ได้จริงๆนะฮะมันไม่ได้จริงกับทางด้านของฝั่งแมนยูต้องหาตัวใหม่มาแทนที่เขาแล้วในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับใครคุ้มกันแน่ในครั้งนี้เมื่อแมนยูเล็งสลับขั้วดีลฮอยลุนกับทางด้านของฝั่งบรุกแมนนะโดยแมนยูเองกำลังวางแผนดีลในการแลกเปลี่ยนนักเตะโดยเตรียมที่จะเสนอบราซุสฮอยลุนเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวอเดโบราลุกแมนกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของอตาลันตาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยฮอยลุนนั้นย้ายจากทางด้านของอตาลันตานะผมมาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ผลงานในฤดูกาลนี้ไม่เป็นไปตามคาดโดยยิงได้เพียงแค่สามประตูจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของอีริกเชนฮากและก็บริเวณอาโมริมซึ่งทำให้ทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้นเริ่มนะครับผมมองหากองหน้าคนใหม่สำหรับช่วงซีซั่นหน้าขึ้นมาเพิ่มเติมในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวนะผมทางด้านของทางฝั่งจากทางด้านของเดอะซันเปิดเผยว่าแมนยูเองนั้นกำลังพิจารณาข้อตกลงแลกเปลี่ยนส่งฮอยลุนกลับไปยังอาตาลันตาพร้อมกับการคว้าตัวลุกแมนเข้ามาเสริมแนวรุกโดยอาตาลันตาเองยังให้การสนับสนุนอดีตของหอกรายนี้และก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการดึงเขาเข้ากลับมาไปร่วมทีมกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ของดีลนี้ยังคงขึ้นอยู่กับท่าทีของบรุกแมนนะว่าจะยอมย้ายกลับสู่พรีเมียร์ลีกหรือไม่แม้เจ้าตัวจะเคยฝากผลงานไว้กับทางด้านของเอฟเวอร์ตันฟูแล่มและเลสเตอร์ซิตี้จนกลายมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่น่าจับตามองของยุโรปกับต้นสังกัดในปัจจุบันในครั้งนี้ ทางนี้แมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนื่องจากว่ายังมีตัวเลือกอื่นอย่างทางด้านของเบรียมดีแลบจากอีสวิทาวและก็มาทิอุสกุนยาจากทางด้านของวูฟตันวันเดอร์อยู่ในลิสต์รายชื่อเสริมทัพเช่นกันแต่ก็มีแนวโน้มนะว่าฮอยลุนเองนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของทัพปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูรับข่าวร้ายก่อนศึกยูโรป้าลีกรอบรองนะโดยรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของแมนยูที่ยาวอยู่แล้วนั้นเมื่อเร็วๆนี้ได้เห็นผู้เล่นคนสำคัญอีกคนลงสนามในครั้งนี้โดยในงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในรอบ สามสิบสี่ ที่ผู้จัดการทีมโรเบนอาโมริมประกาศเลยว่าจิโก้ดาโรดฟูลแบ็กนั้นได้รับอาการบาดเจ็บที่น่องอย่างรุนแรงและต้องพักรักษาตัวตลอดฤดูกาลที่เหลืออยู่ในครั้งนี้ โดยนี่คือเป็นข่าวที่น่ากังวลใจสำหรับทางด้านของฝั่งแมนยูนะฮะ เพราะว่าดาโลดนั้นคือเสาหลักที่แทบจะทดแทนไม่ได้ในโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้เลยก็ว่าได้โดยงานนี้ดาโลดนั้นเป็นหนึ่งในสองนักเตะที่ลงสนามให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นอกจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วทั้งคู่ลงเล่นเป็น สามสิบเอ็ด นัดนะฮะตัวจริง สามสิบเอ็ด นัดและก็เป็นตัวสำรองหนึ่งนัดในทุกรายการดาโรดเองลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้วมากถึง ห้าสิบเอ็ด เกมในฤดูกาลนี้โดยมีเพียงแค่สองเกมเท่านั้นที่มาจากม้านั่งสำรองแม้จะไม่ยอมยอดเยี่ยมมากมายนักแต่ว่าดาโลดเองก็เล่นได้อย่างค่อนข้างสม่ำเสมอทุกช่วงของฤดูกาลกองหลังชาวโปรตุเกสก็ถือว่าเป็นสตาร์ที่หายากของปีศาจแดงที่เรียกว่าไม่เสียฟอร์มและก็ไม่ได้รับผลกระทบจากอาการบาดเจ็บ แมนยูเองนั้นก็ยอมแพ้อย่างสิ้นเชิงในพรีเมียร์ลีกแต่พวกเขายังคงมีเป้าหมายสำคัญในเวทียูโรปาลีกเมื่อพวกเขาเข้าถึงรอบรองชนะเลิศหากสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จปีศาจแดงจะได้รับตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเป็นรางวัลดาโรดเป็นผู้เล่นของแมนยูคนที่ สิบหก ที่ได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงนะฮะและก็ร้ายแรงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งหมายถึงอาการบาดเจ็บที่ต้องพลาดในการแข่งขันสามนัดติดต่อกันหรือมากกว่านั้นในครั้งนี้โดยนอกจากดาโรดแล้วรายชื่อผู้บาดเจ็บของแมนยูตอนนี้ยังคงได้แก่บริซันโด มาร์ติเนส เซอร์ซี อามัด ดิยันโร และก็เดริกอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเรียกว่านะฮะก็ ทำไงได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายอุตส่าห์ว่าจะจบศึกยูโรป้าลีกในครั้งนี้กับแมนยูให้มันจำแมวซะหน่อยแต่กลายเป็นว่าเสี่ยงอีกแล้วเหรอเนี่ย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ